สาวเวียดนาม เปิดโลกเพื่อนร่วมชาติ เมืองไทยทันสมัย สะดวกสบายกว่าที่คิด เมื่อสาวสวยชาวเวียดนามได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับประเทศไทย ให้เพื่อนร่วมชาติได้รู้ว่า ประเทศไทยนั้นมีความทันสมัย สะดวกสบายเป็นอย่างมาก ไม่ได้ลำบากเหมือนอย่างที่ชาวเวียดนามคิดกัน ซึ่งเธอเองก็ได้แนะนำไปถึงคนเวียดนามที่จะมาเที่ยวที่เมืองไทย เธอได้บอกว่าเมืองไทยมีครบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวกสบาย โครงสร้างพื้นฐานดีมาก อาหารของเมืองไทยนั้นก็สุดแสนที่จะอร่อย มีให้กินตลอดเวลา แถมราคายังถูกอีกด้วย และยังแนะนำให้ชาวเวียดนามที่จะมาเมืองไทยเปิดใจ และไม่ต้องกังวลว่ามาเมืองไทยแล้วจะลำบาก ที่นี่มันยอดเยี่ยมกว่าที่คิดมากเลยทีเดียว ก็ไปดูกันนะครับว่าสาวเวียดนามคนสวยคนนี้ เธอจะประทับใจอย่างไรในการมาเที่ยวที่ประเทศไทยอย่างไรกันบ้าง สำหรับช่องของเธอนะครับ มีชื่อช่องว่าทุยริน ผมจะขอเรียกเธอว่าคุณรินแล้วกันนะครับ ซึ่งทริปเที่ยวไทยของเธอในรอบนี้ เธอก็ได้รีวิวความทันสมัย ความสะดวกสบาย และอาหารของเมืองไทย ให้กับเพื่อนร่วมชาติของเธอได้รู้ว่า เมืองไทยนั้นมาเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องเป็นกังวลเลย ซึ่งทีแรกคุณรินก็ได้บอกว่า ถ้ามาที่เมืองไทยจะมีอยู่2สนามบิน จะมีดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิ ซึ่งวันนี้เธอก็ลงที่ดอนเมือง ซึ่งคุณรินก็บอกว่าถ้ามาลงที่ดอนเมือง คนก็จะไม่ค่อยเยอะ ก็จะสะดวกสบายหน่อย แต่ถ้าไปลงที่สุวรรณภูมิ คนก็จะเยอะมาก ก็อาจจะไม่ค่อยได้รับความสะดวกสักเท่าไหร่ และคุณรินจะเข้าเมืองโดยใช้รถบัสของไทย ไม่ได้นั่งรถไฟฟ้าไป เธอบอกว่าเธอก็ไม่ค่อยรีบ ก็จะนั่งรถไปเรื่อยๆ รถก็จะวิ่งเข้าไปในใจกลางเมือง แถมราคาถูกอีกด้วย แต่ว่าถ้านั่งแท็กซี่ก็จะราคาสูงอยู่เหมือนกัน หลังจากที่เข้ามาถึงใจกลางของกรุงเทพแล้ว คุณรินก็ได้มาแวะกินอาหารอย่างแรกของเธอ ก็คือทุเรียนของไทยนั่นเอง ซึ่งคุณรินบอกว่าทุเรียนของไทยนั้นมันมีรสชาติอร่อยกว่าของเวียดนามมาก แต่คุณรินก็บอกว่าทุเรียนของไทยนั้น เนื้อของมันจะไม่ค่อยมีแบบเละๆสักเท่าไหร่ และวันนี้ก็ได้เลือกทุเรียนของไทยแบบที่แข็งๆหรือเรียกว่าเนื้อไก่ฉีกนั่นเอง ซึ่งคุณรินยังบอกอยู่ว่า เธอเป็นชาวเวียดนาม เธอจะชอบกินทุเรียนที่ดิบๆมากกว่า ซึ่งพอคุณรินได้กินทุเรียนแล้ว ดูเธอจะรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เธอถึงกับยกนิ้วโป้งให้กับความอร่อยของทุเรียนไทยกันเลยทีเดียว และหลังจากนั้นคุณริน เธอก็ได้พาไปเที่ยวแถวถนนบรรทัดทอง ซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะมีชื่อเสียงด้านของกินอย่างมากมายนั่นเอง ซึ่งคุณริน เธอก็ได้นั่งรถเมล์ร้อนของไทย เพื่อไปยังถนนบรรทัดทอง ดูเธอเองก็จะรู้จักระบบขนส่งสาธารณะของไทยดีเหมือนกันนะครับ สามารถนั่งรถเมล์ร้อนไปยังถนนบรรทัดทองได้อีกด้วย พอมาถึงแล้วดูคุณริน เธอจะรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ถึงกับยิ้มและเต้นบนถนนด้วยความดีใจยกใหญ่กันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปกินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นร้านชื่อดังแถวนั้น เธอก็ได้สั่งมาม่าต้มยำ เรียกได้ว่าอาหารจานนี้ก็น่ากินมากเลยทีเดียว เธอก็บอกอีกว่าอาหารที่ร้านแห่งนี้อร่อยสุดยอดไปเลย เธอชอบมันมากๆ และหลังจากที่เธอลองชิมแล้ว เธอก็บอกว่ามาม่าต้มยำถ้วยนี้อร่อยจริงๆ ไม่แปลกใจเลย ที่จะมีคนมาเข้าคิวรอกินร้านนี้เป็นจำนวนมาก และต่อมาคุณริน เธอก็ได้ไปกินอาหารอีกร้านหนึ่ง ซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาชื่อดังอีกร้านหนึ่ง และคุณรินก็ได้มารีวิวให้ดู ซึ่งก็มีกุ้งแช่น้ำปลา แถมมาด้วยผักอีกหนึ่งต้นเลยทีเดียว เรียกได้ว่าแถมมาแบบจัดเต็มกันเลยนะครับ เธอก็คงจะงงและคิดว่าแค่กุ้งแช่น้ำปลา แต่ทำไมให้ผักมาเป็นต้นกันเลยทีเดียว แต่เหตุผลที่ทางร้านให้ผักมาเป็นต้นนั้นก็คือ วิธีกินต้องเอาผักมาห่อกุ้งแช่น้ำปลานั่นเอง และหลังจากที่เธอกินเข้าไป ทีแรกเธอก็ยังเฉยๆ แต่ผ่านไปไม่นาน ความเผ็ดก็เริ่มเยอะขึ้น เธอถึงกับเป่าปากด้วยความเผ็ดร้อนกันเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆ แล้ว ชาวเวียดนามนั้นจะไม่ค่อยกินเผ็ดกันสักเท่าไหร่นะครับ อย่างแอดเคยไปเที่ยวเวียดนาม ไปกินเฝอ หรือไปกินอาหารตามร้านต่างๆ ที่เวียดนามก็จะมีพริกให้เหมือนกัน แต่ว่าพริกที่นั่นจะไม่ค่อยเผ็ดสักเท่าไหร่ และชาวเวียดนามเขาก็จะชอบกินกันรสชาติจืดๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่คุณริน เธอก็บอกอยู่ว่า ถึงแม้ว่ากุ้งแช่น้ำปลาจานนี้มันจะเผ็ดมากๆ แต่สิ่งที่เธอทำได้ตอนนี้ก็คือ อยากจะกินอีก เพราะว่ามันอร่อยมากๆนั่นเอง และต่อมาคุณรินก็แวะไปซื้อของกินอีก ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นขนมปัง คุณรินเธอบอกว่าร้านนี้ทำเก๋มาก ใช้เตาถ่านแบบธรรมชาติ ย่างขนมปัง และราคาก็ไม่แพงอีกด้วย อันหนึ่งก็แค่ 20,000 ดองเท่านั้นเองสำหรับเงิน 10,000 ดองก็ประมาณ 15 บาทของไทย ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 30 บาทนั่นเองนะครับ หลังจากได้ขนมปังมาแล้ว คุณรินก็มารีวิวให้ดูว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไร พอกัดเข้าไปคำเดียว เธอถึงกับพยักหน้า รู้สึกได้ถึงความอร่อยของขนมปังไทย เธอบอกว่าขนมปังไทยนี้มันมีรสชาติที่อร่อยมาก อร่อยสุดๆไปเลย คุณรินก็แนะนำว่าถ้าใครมาเที่ยวที่ประเทศไทย แนะนำว่าให้มากินขนมปังร้านนี้มันอร่อยแบบสุดๆไปเลยนั่นเอง และวันต่อมาคุณรินจะออกไปเที่ยวที่กรุงเทพต่อ ซึ่งรอบนี้เธอก็จะนั่งรถไฟฟ้าไปลงแถวถนนสุขุมวิทเพื่อจะไปกินข้าวเหนียวมะม่วงร้านชื่อดังนั่นเอง และพอไปถึงร้าน เธอก็ได้ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาชุดหนึ่ง แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อทางร้านได้เอากะทิใส่ในถุง และก็มัดหนังยางมาอย่างแน่นมากทำเอาสาวเวียดนามถึงกับเอ่ยว่า แล้วจะแกะยังไงเนี่ย มันมัดแน่นจริง ๆ ที่จริงแล้วอย่าว่าแต่คนเวียดนามเลยนะครับ บางทีคนไทยเองเวลาไปซื้อของตลาด คนขายของก็มัดหนังยางใส่ถุงแกงอย่างแน่นเลยทีเดียว คนไทยก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ชาวต่างชาติก็ถึงกับรีวิวการแกะหนังยางถุงแกงกันเลยทีเดียว ซึ่งคุณรินเอง เธอก็ถึงกับใช้ปากในการกัดหนังยาง เพื่อจะเอาน้ำกะทิออกมาราด จนในที่สุดเธอก็ทำได้ ซึ่งเธอเองก็บอกว่ามะม่วงของไทยนั้นมันมีรสชาติที่อร่อยมาก ไม่เหมือนที่เวียดนามเลย อร่อยจริง ๆ และข้าวเหนียวมะม่วงกล่องนี้ก็อร่อยมากอีกด้วย แล้ววันต่อมาคุณรินก็ได้พามากินอาหารของไทยอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าอาหารของไทยชนิดนี้มันวิเศษมาก คนไทยคิดได้ยังไงกันสำหรับอาหารที่เธอบอกก็คือ ขนมครกของไทยนั่นเอง โดยคุณรินบอกว่าตอนที่เธอไปซื้อขนมครกนั้น เจ้าของร้านที่เป็นคนไทยน่ารักมากเลยจริง ๆ ซึ่งตอนที่เธอกินขนมครกนั้น เธอบอกว่าขนมครกของไทยนี้มันมีรสชาติที่สุดแสนจะบรรยาย ของง่ายๆ แต่มีความอร่อยเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เธอชอบขนมครกชนิดนี้เป็นอย่างมาก และต่อมาคุณรินก็พาไปกินก๋วยจั๊บ ซึ่งคุณรินบอกว่าอาหารชนิดนี้ของประเทศไทย ก็เป็นการผสมผสานระหว่างอาหารไทยและอาหารจีนเข้าด้วยกัน ซึ่งมันเป็นรสชาติที่อร่อยมาก เธอก็ชอบอาหารจานนี้มากเหมือนกัน เธอถึงกับบอกชาวเวียดนามที่จะมาเที่ยวไทยว่า ถ้าได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย ก็อย่าลืมแวะมากินก๋วยจั๊บของไทยด้วย และต่อมาคุณรินก็จะเดินไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าของไทย แต่เธอบอกว่าอากาศของเมืองไทยนั้นช่วงบ่ายร้อนมากๆ เธอถึงกับเอาผ้ามาโพกศีรษะกันเลยทีเดียว และระหว่างทางที่เดินไปนั้น เธอก็ได้สังเกตเห็นว่าเป็นช่วงที่โรงเรียนของไทยกำลังเลิกเรียนพอดี และได้เห็นชุดนักเรียนของประเทศไทย เธอบอกว่ามันก็สวยดีนะ แต่จริงๆ แล้วชุดนักเรียนที่เธอเห็นนั้น ก็เป็นชุดลูกเสือที่เด็กๆ ใส่กันนั่นเอง แต่พอคุณริน เธอมองไปที่เด็กนักเรียนผู้หญิง ก็ใส่ยูนิฟอร์มสีฟ้า เธอก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงใส่ชุดไม่เหมือนกันสำหรับชุดของนักเรียนหญิงก็จะเป็นชุดเนตรนารีนั่นเองนะครับ เธอเองก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมีชุดไม่เหมือนกัน ซึ่งพอเข้ามาในห้าง คุณรินก็ได้มากินขนมปังนิดนึง หลังจากเธอกินเข้าไป เธอถึงกับร้องว้าวเลยทีเดียว เพราะว่ามันอร่อยมาก เธอถึงกับเอ่ยว่า นี่มันคือสุดยอดของความอร่อยเลยทีเดียว เยี่ยมจริง ๆ คุณริน เธอถึงกับพูดภาษาไทยคำหนึ่งออกมาว่า อร่อยมาก
Yummy.
Trời.
อร่อยมาก อร่อยมาก
แล้ววันสุดท้ายในกรุงเทพ คุณรินก็ได้พามากินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนั่นเอง เธอบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟของไทยมันแปลกตามาก เพราะว่ามันมีเครื่องเคียงอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น เป็นเกี๊ยว หรือเป็นอะไรต่างๆ มันแปลกจากของเวียดนามเป็นอย่างมาก แต่มันก็อร่อยมากอีกด้วย เธอก็รู้สึกชอบเมนูเย็นตาโฟของไทยมากเลยจริง ๆ และเธอก็ยังได้ไปกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่มีต้มยำ มีอาหารแบบพื้นบ้านของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นคอหมูย่าง หรือต้มยำปลา ซึ่งคุณริน เธอก็ชมว่าอาหารของไทยนี้มันมีรสชาติที่แปลกแล้วก็อร่อยเป็นอย่างมาก กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลย และในตอนสุดท้าย คุณรินก็บอกว่า เธอก็รู้สึกเศร้ามากที่จะกลับไปที่เวียดนาม เธอรักเมืองไทยมาก ที่นี่ให้ประสบการณ์ที่ดีกับเธอมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่แสนอร่อย การคมนาคมที่สะดวกสบาย แถมผู้คนก็ยังเป็นมิตรอีกด้วย เมืองไทยนั้นทันสมัยและสะดวกสบายกว่าที่คิดไว้มากเลยทีเดียวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ